นี่คือสคริปต์รีวิว เจ็ดร้อย คำของ สองพันยี่สิบห้า Honda Elevate ADV แบบภาษาไทยลื่นลื่นสไตล์ YouTube Car World โดยเนื้อหาเหมือนเดิมแต่แปลทั้งหมดเป็นไทย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Car World วันนี้เราจะพาไปดูรถรุ่นใหม่ที่กำลังมาแรงมากในปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นที่หลายคนรอคอยนี่คือ Honda Elevate ADV รุ่นปรับโฉมที่ยกระดับทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะให้เหนือขึ้นไปอีกถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ล้ำสมัยใช้งานง่ายเหมาะกับทั้งในเมืองและทริปต่างจังหวัด ต้องดูรีวิวนี้ให้จบครับ เริ่มที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Honda Elevate ADV มาในหน้าตาที่ดุดันขึ้นทันสมัยขึ้นและดูพรีเมียมกว่าเดิมมากกระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่พร้อมกรอบสีดำเงา ไฟ ดี อาร์ แอล แอล อี ดี ที่คมกว่าเดิมและชุดไฟหน้า แอล อี ดี Generation ล่าสุดทำให้รถดูมีบุคลิกแบบ SUV ตัวจริงกันชนหน้าแบบปรับดีไซน์ใหม่เป็น สอง โทนทำให้ตัวรถดูบึกบึนคล้ายรถลุยขนาดย่อม ด้านข้างมาพร้อมล้ออัลลอย สิบแปด นิ้วลายใหม่แบบ Aero Cut ช่วยให้การลู่ลมดีขึ้นเส้นไหลตัวรถที่เด่นชัดและหลังคาลอยดีไซน์ใหม่ทำให้ภาพรวมดูสปอร์ตและทันสมัยมาก ส่วนด้านท้ายเป็นไฟท้ายแบบเลดทอดยาวเชื่อมทั้งสองฝั่งให้ความรู้สึกกล้ำเหมือนรถระดับสากล เข้ามาดูภายในกันบ้างห้องโดยสารของ Elevate ADV ปีนี้ได้รับการยกระดับแบบรู้สึกได้ทันที แผงคอนโซลดูเรียบหรูใช้วัสดุนุ่มมือและเพิ่มเส้นตกแต่งโลหะด้านบน หน้าจอกลางแบบลอย สิบจุดสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลชัดเจน ทั้งแผนที่การแจ้งเตือน เอ ดี เอ เอส อัตราสิ้นเปลือง และสถานะระบบต่างๆภายในยังติดตั้งไฟ Ambient Light หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาเบาะคู่หน้ามีระบบระบายอากาศและแท่นชาร์จไร้สายที่ใช้งานสะดวก พื้นที่ภายในยังเป็นจุดเด่นของ Elevate เหมือนเดิมเบาะหลังให้พื้นที่กว้างสบายนั่งได้เต็มตัวแม้เดินทางไกลก็ไม่เหนื่อยง่าย พื้นที่วางขาและเหนือศีรษะทำได้ดีมากในคลาสนี้ ความจุท้ายรถกว้างพอสำหรับทริปครอบครัวหรือการใช้งานทั่วไป ระบบเก็บเสียงก็ทำได้ดีกว่าเดิม ให้ความเงียบและความรู้สึกพรีเมียมขณะขับขี่ ด้านสมรรถนะ Honda Elevate ADV มีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริดตามแต่ละประเทศ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์ ซี วี ที ที่ปรับใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้นส่วนไฮไลท์คือรุ่น E เอช อี วี Hybrid ที่ให้แรงบิดดีตั้งแต่รอบต่ำเหมาะกับการขับในเมืองมากๆ และประหยัดน้ำมันแบบสุดๆทำได้กว่า ยี่สิบ กิโลเมตร ลิตรในการใช้งานจริง พวงมาลัยตอบสนองดีใช้งานง่ายในเมือง และมั่นคงขึ้นเมื่อขับเร็วช่วงล่างปรับจูนใหม่ให้เกาะถนนดีขึ้น ลดอาการโคลงและให้ความมั่นใจเวลาเข้าโค้ง Elevate ADV ยังเพิ่มความสูงใต้ท้องรถทำให้วิ่งผ่านถนนแย่ๆ หรือเส้นทางต่างจังหวัดในไทยได้ดีขึ้น ด้านความปลอดภัย Honda Sensing ใส่มาแบบจัดเต็มทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองรถในเลนแจ้งเตือนออกนอกเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติไฟสูงอัตโนมัติและระบบอ่านป้ายจราจรนอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัย หก ใบ เอ บี เอส อี เอส ซี ระบบช่วยขึ้นทางชันกล้องรอบคันและระบบตรวจจับรถด้านหลัง ส่วนราคา Honda Elevate ADV ปี สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ถึง สองหมื่นหกพันห้าร้อย ดอลลาร์สำหรับรุ่นเบนซินส่วนไฮบริดอาจอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สามหมื่น ดอลลาร์ราคาจริงในไทยอาจเปลี่ยนตามภาษีและออปชั่น แต่คอนเซปต์ของ Honda คือให้ความคุ้มค่าและออปชั่นระดับสูงในราคาที่เข้าถึงได้ สรุปว่า สองพันยี่สิบห้า Honda Elevate ADV คุ้มไหม คุ้มมากครับทั้งดีไซน์ที่ทันสมัยห้องโดยสารพรีเมียมเทคโนโลยีล้ำหน้าระบบความปลอดภัยจัดเต็มประหยัดน้ำมันและเชื่อใจได้ในสไตล์ Honda เหมาะกับครอบครัวคนขับในเมืองและคนที่ชอบเดินทางไกล ขอบคุณที่รับชม Car World อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วเจอกันในคลิปรถรุ่นต่อไปครับ ถ้าต้องการไตเติลภาษาไทย สองร้อย Hashtag ไทยหรืออังกฤษ บอกได้เลยครับ